โอ้ยดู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 
หันหลังหันหลังหันหลังให้พี่เร็ว เอ๊ะ
ดูสาวเร็วดูสาว
เอ๊ะอุ้ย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 
ดูสาวนู่น
ดูเวโรนิก้าดิ
คิน
เออ
คินเล่นกับพี่หน่อยเร็ว
บุ่มเลยวะ
พากินตัวแน่นตึ๊บ
ตัวใหญ่เลยอ่ะ เห็นเปล่า
อุ้ยคานคานเก่งคานเก่ง
ฉันขายอะไรโรตีเหรอ
ใช่
โรตีไม่ใช่
อุ้ย
พ่อลูกเขาออกวิดีโอ
จ้องหน้ากันแล้ว เอ๊ะยิ้มหวาน
ยิ้มเลยยิ้มเลย
เล่นกับพี่เขาสิลูกหึ
เออ
บูมเนี่ยไอ้น้ำเมฆ
เหมือนจะชอบผู้ชายมากกว่า
ขายดีไหม
ก็เรื่อยๆค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะเอ๊ะเอ้ยอารมณ์ดีแล้วล่ะคะอื
นะ อ๋อ นี่สาวนี่หานี่หาไหม
ม เอ้ ยหัน
เราเอาไปกินซะ
นี่เอาอยู่นี่
เนาะจบมาเลย
อาจ๊ะเอ๊ะ
นี่ไงเอาชุดอันนี้ให้ป้าคินใส่
คินครับ
เออกันนะ
คิน
นี่เล่นให้เขาดิ
ดูพี่เขาคานใหญ่เลยเนี่ย
เล่นแล้วเล่นแล้ว
พี่เขาคานใหญ่เลยเนี่ย
ให้ริชาร์ด have baby สัก one baby ชาร์จชาร์จ
เดี๋ยว
you have one baby ไม่ใช่เดี๋ยวผู้หญิงมา
เอ๊ะ
เขาอัดวิดีโออยู่
เอ๊ะ
เดี๋ยวเสียงจะ
อาจา
ไม่มีข้าวผัดอะไร
เข้า
ร
วันนี้ไม่ได้ทำเลย
ไม่ได้ทำหนูใช่
แล้วมันเป็นชาชัก
ใช่
กาแฟคนนี้โอนกินได้ยังไง
อาจา
Hello?
รย์สวัสดีค
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เอ
ไป
เอียอุ้ยฟันขึ้นเยอะจังเลย
The one I told you
ฟัน ขึ้นเยอะจังเลย
he is one month younger
อุ้ย
ฟันขึ้นเยอะนะ
than Veronica.
เอ อฟันขึ้นเยอะ มากเลย
The, the one you told me?
โอ้ย
ฟันขึ้นแล้วโอ้กัดเจ็บนะเนี่ย
Yeah.
So this is your cousin or?
ของภาคินยังไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะ
เวลากัดเจ็บนะเนี่ย
อืม
อืมดูแขนต่างกันเลยนะแขนใหญ่
อืม
เนี่ยเนี่ย
อาจารย์เอ๊ะเอ๊ะ
แขนใหญ่แขนใหญ่แขน
ขาหมูเลยอะขากิน
รูปหล่อวะ
เอ้ ย
แขนใหญ่แขนใหญ่แขนใหญ่
เดินอาบน้ำเลยสิต้มเพิ่ม
ดูตอนแรกคิดว่าตัวใหญ่เนอะดูแบบดูในกล้องอะ
อืม
ตาเอ
ดูในรูปอะ
พากิน หนูกินข้าวกันยังอ่ะ พี่เลี้ยง
ตอนนี้ตอนนี้งองแงมาก
อุ้ยพากี่เดือนแล้วน่ะ
แปดค่ะ
แล้วแล้วเอาโรเวล่าละเอ็นบูม
เก้าปะ
เก้า
แก่พอเดือนเดียวเองอ่ะ
เก้า ใช่
เออนั่นนั่นยิ้มอารมณ์ดี
อาจารย์จันจัน
ของฝันในดวงใจ
โอเค
อ่าเออเออ
เวลาเวลาเป็นไง
เออ โอ้ยน้ำลายย้อยน้ำลาย
ปู
จ๋า
ถุงช็อกโกแลตไปไหนไม่รู้
เวลา
โอ้
แต่อันเนี้ยมันพี่อะชอบให้ฟาเน็กใส่แต่
ย
อ้วนขึ้นป่ะน่ะ
หาไม่เจอ เอาไว้ใส่เวลาไปเที่ยวเหนืออะไรอย่างเงี้ยมันมันอุ่น
อืม อ๋อขอบคุณค่ะ
แต่อันเนี้ยเดี๋ยวโตก็ใส่ได้
อ่าอ้วน
ชุดนี้พี่ซื้อมาตั้งสองพันกว่าเด้อ
หนาเลย โอ้
แต่ว่ามันยับเพราะว่าเขาเรียกว่าอุ๊ยอัดวิดีโออยู่
ไม่เป็นไร
ไปตัดเสียงออกนะ
แทนถ่ายรูปจ้ะให้ลงให้ลุงนะเออ
คือพี่เอามาใส่ไปงานแต่งแล้วก็คือไม่เอากลับแล้วเพราะว่ามันหนัก
อ๋อ